สวัสดีค่ะ ชื่อนันทิชาจนะเกื้อกูลค่ะ ชื่อ TANGKWA ค่ะ รั่วค่ะ เป็นคนฮาฮาค่ะ พีทยูค่ะ อยากเกิดเป็นผีเสื้อค่ะ เพราะว่าแบบไม่สุงสิงกับใครแต่ว่าสวยได้ เออ เป็นคนที่โกรธยากแล้วก็หายเร็วค่ะ เพราะว่าขี้ลืมว่าแบบว่าโกรธอะไรไป
ข้อเสียของตัวเองที่ชอบที่สุด
เออ ขี้เล่นเกินไปค่ะ ชาเย็นค่ะ เลข9ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันแบบเป็นเลขนำโชค คือ9ก็ก้าวหน้าแล้วค่ะ อยากเป็นไอดอลแบบว่าที่ร้องเพลงเพราะอะค่ะ มาเบลอะไรอย่างเงี้ย อยากเป็นวอนยองค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นไอดอล
เพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันของหนูตั้งแต่เด็กๆค่ะ แบบชอบร้องเพลงด้วย แล้วก็อยากอยู่แบบว่าหน้าเวทีให้มอบความสุขให้แบบคนเยอะๆ เมสไซค่ะ โดนัทค่ะ อยากสนิทกับพี่แองจี้ค่ะ แต่ว่าเขาไม่น่าอยากสนิทกับหนู <laughs> คือแบบพี่แองจี้เขาดูเรียบร้อย แต่ว่าหนูแบบว่าคนละขั้วหนูก็เลยอยากรู้จักเขา ก็ฝาก TANGKWA ไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จบยัง <laughs> บ๊ายบาย หยุดยัง
แค่เพียง only you มีเธอคนเดียวที่ทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ ขอเธอคนเดียวแบบนี้